แม่จิ๊บพูดตลอดว่า การทำงานที่ต้องมาบริหารตัวเอง เช่นการขายประกันอย่างที่แม่จิ๊บทำมา สามสิบแปด ปีเข้ามานี้ หลายคนก็จะก็ถามว่าแม่จิ๊บเข้ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่อายุ สามสิบสอง ปี ตอนนี้ หกสิบแปด ปี หกสิบเก้า ปีจะอีก เดือนกรกฎานี้แล้วค่ะ แต่อายุน่ะในงานนี้เป็นเพียงตัวเลข ขอให้เราทำตัวเองให้แข็งแรง รายได้นะ มากโขเลย ไหนจะเป็นโบนัส ห้าหก ครั้งต่อปี ไหนจะเป็นรายได้จากคอมมิชชั่น ไหนจะเป็นคุณวุฒิจากคอมมิชชั่น เช่น ค่ารักษาพยาบาลฟรี ถ้าคุณได้ค่าคอมเท่านี้ และห้องพิเศษเท่านี้ ถ้าหากว่าคุณ ทำค่าคอมได้เท่านี้ คุณจะได้ ประกันฟรีเท่านี้ เยอะแยะมากมายค่ะลูกค้า สิ่งเหล่านี้เราจะมาเรียนรู้กับ ทีมของเรา ทีมของเราเรียนรู้ทางออนไลน์และ และออฟไลน์นะคะ ออฟไลน์เนี่ยลูกๆเข้ามาจากใครก็แล้วแต่นะคะ ทางเราจะรวมตัวกันทั้งสามสำนักงาน ในในเครือนะคะ ในเครือในในส่วนตัวที่สามสำนักงาน ในเครือก็ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปด สำนักงานแล้วนะคะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อห้าปีที่แล้วก็ยี่สิบเจ็ด สำนักงาน <laughs> ขี้เกียจนับ โอเคไหมคะลูกขา งานที่มีรายได้ไม่มีเพดานจำกัดเนี่ย ลูกๆต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ ต้องพิถีพิถันนะคะ ต้องพิถีพิถันแล้วก็ต้องเอ่อ แบบทำตามผู้นำที่สำเร็จให้ได้ ซึ่งมันก็ ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่ามันเหมือนว่าเขาตั้งหลักสูตรไว้แล้ว และบทเฉลยที่คุณจะต้องรับ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแสนสองแสนสามแสนสี่แสนล้านสองล้านสามล้านอะไรก็อยู่ที่ความสามารถ หลายคนเข้ามาปุ๊บปั๊บ แค่วันสองวันได้เป็นล้านแล้วเนี่ย อันนั้นก็มาฟังมันจะเวอร์ไปหรือเปล่า <laughs> ไม่เวอร์หรอกค่ะลูกขา อยู่ที่บุญ นำกรรมแต่งของแต่ละคนที่เข้ามาว่าจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหนประกอบกับวิธีการ ที่แยบยล ที่เชื่อมั่นได้ว่าระดับผู้นำของเราที่นี่เป็นผู้นำระดับประเทศและ ต่างประเทศหลายประเทศ ก็มาฟังท่านผอ.สุนัยของเรานะคะ เฮดใหญ่คือผู้ก่อตั้งเครือ ผู้ก่อตั้งเครือคือท่านผอ.สุนัยและแม่จิ๊บเองนะคะ <laughs> ผู้ก่อตั้งเครือ เครือธนอนันต์ของเรานะคะ ตั้งมา สามสิบแปด ปีแล้วนะคะลูกขา หลายครั้งลูกๆกลัวว่าจะไม่สำเร็จในงานนี้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ มันไม่ได้สำเร็จ กับทุกๆคนที่เข้ามา ทุกคนที่เข้ามา ศีลเสมอหรือรับระบบได้เขาก็สำเร็จกันไปเป็นหลายหมื่นคนนะคะลูก ไม่ต้องกลัวถ้าเราไม่ได้ลอง อย่าไปเชื่อคนอื่นว่ามันยากอย่างโน้นอย่างนี้มันง่ายอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้ มันไม่ได้ยากและมันก็ไม่ได้ง่าย มันอยู่ที่ตัวเรามามองงานนี้ทะลุหรือทะลุทะลุไม่ใช่ทะลุทะลุทะลวงหรือเปล่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆแกะ ค่อยๆคลายปม มีเหตุผลมากมายที่คนทำได้และทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ยกเว้นหนูนะคะ <laughs> หนูไม่ต้องยกเว้นตัวเอง มาลองดูเลย ไม่ได้เสียหายอะไร ค่าสอบก็แค่สองร้อยนะคะลูก ยังไม่ต้องสอบก็ยังไม่ต้องสอบก็ได้ มาฟังดูก่อนนะคะ มาฟังดูก่อน เอ่อ คือเวลาหนู เอ่อ ทักมาที่เพจ ของแม่จิ๊บ แม่จิ๊บก็จะส่งให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับลูกๆแค่นั้นเอง หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันนะคะลูกขา ขอทุกคนโชคดีค่ะ